ดูข่าวต่างประเทศกันนะครับ กระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาเนี่ยออกมาแสดงความกังวลต่อท่าทีของทางการไทยที่เตรียมจะดำเนินคดีกับผู้นำกัมพูชานะครับ โดยระบุว่าการกระทำดังกล่าวถือเป็นการทำลายความเชื่อมั่นระหว่างกันนะครับ คุณนิษฐานอกจากนี้ยังมีท่าทีจากกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาด้วย เรียกร้องให้ทางการไทยปล่อยตัวทหาร สิบแปด นายโดยเร็วนะครับ
ก็ยังย้ำในเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ ครั้งนะคะแล้วก็จะมีวันเสาร์นี้มีกำหนดที่ประชาชนแล้วก็พระสงฆ์ที่เสียมเรียบเนี่ยเขาเดี๋ยวจะออกมาเดินขบวนเรียกร้องเรื่องของการปล่อยตัวทหารกลุ่มนี้ด้วยส่วนเมื่อวานนี้นะคะผู้นำกัมพูชากับมาเลเซียเนี่ยยกหูต่อสายคุยกันค่ะในเรื่องของการหยุดยิงแล้วก็มีการย้ำเรื่องของการสานต่อความจำนงเรื่องของการหยุดยิงต่อไปส่วนสมเด็จฮุนเซนนะคะล่าสุดโพสต์เป็นคลิปวิดีโอพร้อมกับบทเพลงช่วยแรงงานที่กลับจากไทยเข้าไปหางานภายในประเทศค่ะ เพจ Facebook ของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา โพสต์เป็นคลิปวิดีโอนี้ออกมานะคะ เป็นคลิปพร้อมข้อความที่ระบุว่าเชิญมาร่วมรับชมบทเพลงอำลาแผ่นดินไทยในวิดีโอเมื่อสักครู่เนี่ยจะมีเสียงแล้วก็ดนตรีต่างๆดังยาวตลอดทั้งวิดีโอนะคะบวกกับภาพเหตุการณ์ในหลายๆเรื่องเริ่มด้วยภาพที่คาดว่าน่าจะเป็นภาพของแรงงานชาวกัมพูชาขนข้าวขนของอพยพจากไทยกลับประเทศแล้วก็เป็นภาพของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่ไปเดินทางตรวจเยี่ยมประชาชน ภาพรัฐมนตรีแรงงานกัมพูชาเดินพูดคุยกับแรงงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานต่างๆนะคะรวมทั้งภาพของชาวกัมพูชาที่เป็นแรงงานในภาคอุตสาหกรรมต่างๆแล้วก็จบปิดท้ายด้วยวิดีโอเป็นภาพของป้ายประกาศที่เขาระบุไว้เลยว่าชาวกัมพูชาช่วยหางานให้ชาวกัมพูชาด้วยกันแล้วก็บอกช่องทางการในการหางานใหม่ให้กับกลุ่มแรงงานที่เดินทางกลับไปจากไทยด้วยค่ะ ขณะที่เพจ Facebook ของฮุนมาเนตโพสต์ข้อความระบุไว้นะคะเมื่อเช้าวานนี้ระบุว่าตัวเองได้พูดคุยกับ อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานอาเซียนคนปัจจุบันพูดคุยกันทางโทรศัพท์เกี่ยวกับความคืบหน้าในการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงซึ่งกัมพูชาและไทยตกลงกันในการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาในมาเลเซีย แล้วก็การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า จี บี ซี สมัยวิสามัญเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งทั้งสองวงประชุมเนี่ยได้รับการประสานงานและอำนวยความสะดวกโดยมาเลเซีย นอกจากนี้ยังหารือถึงความจำเป็นในการจัดตั้งทีมผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า เอ โอ ที อย่างรวดเร็วแล้วก็การดำเนินการของทีมผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ ไอ โอ ที โดยทั้งสองชุดเนี่ยถือเป็นนกลไกสำคัญในการติดตามและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเคลื่อนไหวของฮุนมาเนตมีขึ้นหลังจากที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียโพสต์ผ่านเพจ Facebook นะคะ ระบุว่าพูดคุยกับฮุนมาเนตแล้วหารือเกี่ยวกับความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งนอกจากนี้ยังหารือเกี่ยวกับเรื่องของทีม ไอ โอ ที ซึ่งดำเนินการติดตามพื้นที่บริเวณชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองอย่างใกล้ชิดและหารือกันเกี่ยวกับขั้นตอนอื่นๆที่จะสามารถดำเนินการได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินการติดตามของ ไอ โอ ที ด้วย ขณะที่สำนักข่าวคแมร์ไทมส์รายงานอ้างกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชาที่แสดงความกังวลต่อถ้อยแถลงของนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีไทยที่ระบุไว้ว่าเตรียมดำเนินคดีทางกฎหมายต่อผู้นำกัมพูชาในประเทศไทยโดยระบุว่าการดำเนินคดีดังกล่าวถือเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาอย่างชัดเจนรวมถึงขัดกับหลักความเสมอภาคและความเคารพซึ่งกันและกันตามกฎบัตรสหประชาชาติและยังทำลายความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างรุนแรง นอกจากนี้การกระทำดังกล่าวยังขัดต่อข้อตกลงหยุดยิงที่ทั้งสองฝ่ายบรรลุร่วมกันในการประชุม จี บี ซี ที่มาเลเซียอีกทั้งยังทำลายความเชื่อมั่นและความไว้วางใจซึ่งกันและกันซึ่งจำเป็นต่อความพยายามเพื่อบรรลุการหยุดยิงถาวรและฟื้นฟูสันติภาพรวมถึงความปกติสุขระหว่างสองประเทศด้วย โดยกัมพูชายืนยันความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับรัฐบาลไทยเพื่อสร้างสันติภาพและฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้กลับสู่ภาวะปกติในอนาคตอันใกล้นี้ ก่อนหน้านี้นะคะกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาเปิดเผยว่าเพิ่งจะเชิญคณะทูตและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศรับฟังการบรรยายสรุปครั้งที่สามเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาเป็นการแสดงความกังวลต่อท่าทีคุกคามของไทยที่เพิ่มมากขึ้นรวมถึงปฏิเสธข้อกล่าวหาของไทยที่ชี้ว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ด้วยค่ะ สำนักข่าวเดียวกันนี้ก็รายงานอ้างข้อมูลจากทางศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชาหรือว่า ซี แม็ก นะคะซึ่งยืนยันว่าบริเวณศาสนสถานในจังหวัดอุดรมีชัยที่มีรายงานพระสงฆ์มรณภาพหนึ่งรูประหว่างเหตุปะทะบริเวณชายแดนช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังมีวัตถุระเบิดที่ยังไม่ระเบิดหลงเหลืออยู่ในพื้นที่นะคะซึ่งหลังจากเหตุปะทะดังกล่าวรวมไปถึงพื้นที่โดยรอบจังหวัดอุดรมีชัยด้วย หัวหน้า ซี แม็ก ในท้องถิ่นเนี่ยระบุว่าตั้งแต่ที่มีการหยุดยิงไปเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคมยังไม่ได้มีการกวาดล้างทุ่นระเบิดที่ยังไม่ระเบิดในพื้นที่ดังกล่าวโดยจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่ามีระเบิดประมาณสิบลูกในจำนวนนี้สี่ลูกระเบิดไปแล้วอีกหกลูกยังไม่ระเบิดและระบุว่าพื้นที่นี้ไม่ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าแต่อย่างใด ทางด้านของสหภาพยุโรปนะคะประกาศมอบเงินช่วยเหลือฉุกเฉินด้านมนุษยธรรมจำนวน เจ็ดแสน ยูโรหรือมากกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือพลเรือนที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยระบุว่าจำนวนเงินนี้วัตถุประสงค์เนี่ยคืออยากให้ไปช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นซึ่งทำให้มีผู้พลัดถิ่นเป็นจำนวนมากเงินช่วยเหลือก้อนนี้จะจัดสรรแบ่งเป็นเงินช่วยเหลือในด้านต่างๆนะคะมีการสนับสนุนด้านสุขภาพจิตของคนในพื้นที่การติดตามผู้พลัดถิ่นรวมอยู่ด้วยเป็นระยะเวลาสูงสุดหกเดือนด้วยกัน นอกจากนี้คาแมไทมส์ยังรายงานด้วยว่าพระสงฆ์และประชาชนในจังหวัดเสียมเรียบจะร่วมกันเดินขบวนอย่างสันติวันเสาร์นี้เพื่อเรียกร้องให้โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐและสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งให้ความช่วยเหลือในการปล่อยตัวทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่ทางการไทยควบคุมตัวเอาไว้เมื่อเดือนที่แล้วโดยผู้จัดงานคาดว่าการเดินขบวนครั้งนี้จะมีผู้เข้าร่วมขบวนมากถึง หนึ่งพัน คนไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์พ่อค้าแม่ค้านักศึกษาและประชาชนต่างๆและทางการเนี่ยกำลังดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อยรวมถึงความปลอดภัยของประชาชนในระหว่างการจัดงานที่วานี้นะคะ เช่นเดียวกับทางเพจ Facebook ของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเมื่อวานนี้โพสต์ข้อความระบุว่า ทางการไทยควบคุมตัวทหารกัมพูชาโดยขัดต่อกฎหมายมานาน ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว ทั้งที่การจับกุมดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้ พลโทหญิงมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเนี่ยออกมาระบุว่าทั้งกระทรวงกลาโหมกัมพูชากองทัพกัมพูชาและประชาคมระหว่างประเทศยังคงร่วมกดดันไทยให้ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศและปล่อยตัวทหารทั้งหมดกลับคืนสู่ครอบครัวโดยเร็วอีกทั้งยังเรียกร้องให้ไทยปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด ซึ่งสำนักข่าวคาเมไทมส์เองเนี่ยก็รายงานความเคลื่อนไหวของครอบครัวของหนึ่งในทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่ทางการไทยควบคุมตัวเอาไว้นะคะซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอุดรมีชัยสื่อนี้เขาก็นำภาพของผู้เป็นแม่วัย เจ็ดสิบ ปีถือรูปลูกชายที่เป็นทหารเอาไว้มาเล่นเป็นข่าวด้วยนะคะซึ่งคุณแม่ของทหารคนนี้ระบุว่ารู้สึกกังวลและคิดถึงลูกชายทุกวันรอคอยข่าวที่ทางการไทยจะปล่อยตัวลูกและทหารกัมพูชาที่เหลือกลับมาเสมอโดยเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศร่วมกันแสวงหาความยุติธรรมให้ลูกชายอีกด้วยนะคะ เราจะเห็นความเคลื่อนไหว ในสื่อแล้วก็ภาครัฐของกัมพูชาที่ผ่านมาก็จะพูดถึงประเด็นทหารกัมพูชาที่ถูกทางการไทยควบคุมตัวเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ ในเพจ Facebook ของสมเด็จฮุนเซนเองก็มีความเคลื่อนไหวค่อนข้างถี่ขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เพิ่งจะเปิดให้คนไทยเราเข้าไปดูได้ก็เมื่อวานนี้เองนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็มีการโพสต์อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เข้าไปดูได้แล้วเหมือนกันนะครับ เช้าวันนี้ก็คงจะต้องติดตามประเด็นความเคลื่อนไหวในกัมพูชาเนี่ยน่าจะออกมาชี้แจง กรณีที่ทหารไทยไปเจอโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ปรากฏคลิปที่เข้าใจได้ว่าน่าจะเป็นทหารกัมพูชามีการใช้ระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ไป ตามจุดต่างๆนะครับมีการสอนในลักษณะของการใช้งานด้วยเดี๋ยวเจ็ดโมงเช้าเพนโบนาก็จะเป็นทางด้านของโฆษกรัฐบาลกัมพูชาแล้วก็ทางด้านของพลโทมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็คงจะมาเป็นประจำนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันว่าจะชี้แจงประเด็นนี้หรือเปล่านะครับ